สวัสดีครับ สวัสดี FC บ้านแสงทองฟินแลนด์ FC หนุ่มแสงทองฟินแลนด์นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่มพี่น้องครับ พอดีนะครับ บอดกับต่อมหน่อย นะครับผ้า บอดสั่งให้มาติดป้ายกับต่อมหน่อยสั่งให้มาติดป้ายให้ผมผ้ามาก็คือเอาหกล้อไงนะครับ เพื่อขนป้ายไฟเอ้ยไม่ใช่ป้ายไฟ ป้าย E7 ป้าย มือเปิดวงนะครับ มาติดตั้ง มาติดป้ายอยู่ที่หน้าที่ว่าการกุดชุมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าที่ว่าการกุดชุมนะครับ เราก็จะเอาป้ายอะไรมาติด เนาะพี่น้องเนาะติดป้ายตรงนี้ขึ้นป้าย วันที่เราจะแสดง นะครับ ก็คืออยู่บริเวณหน้า ทางเขานี่แหละนะครับ พี่น้องหน้าทางเขาของ อำเภอกุดชุมนี่แหละเนาะ เดี๋ยว มาแบบด่วนๆนะพี่น้องบ่าวต้อมกับบอกแบบด่วนๆนะครับ ว่าไปติดป้ายน้ำกัน เจ้าภาพไปเอาหกล้อคันใหญ่ไปเพราะว่าไม่ค่อยสิแก ซุ่มทอนใหม่ทอนอย่างใดสิเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งการติดตั้งครับพี่น้องครับสวัสดีน้องต้อมน้อยร้อยล้านนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ขนขนขน นะครับเดี๋ยวบ่าวต้อมรถสิพาไปติดนะครับ ว่า ติดบริเวณไหนจุดไหนนะครับ พี่น้องครับ บ่าวต้อมกับผ้ามาดวนโพดเดิกดื่นกันกะมาไหม
มึงติดป้ายน้อยแล้วมื้อนี้เบิดเลย
<laughs>
พอจะโทรมาเลย
พามาติดไปแบบ คำเลยเนี่ย เขาต้องบ่บังหนาอำเภอเขาป่ะนี่ไป ต้อม
ตามอยู่นะ
ฮะ
ตามอยู่
มองไหน พี่บอก ติดป้ายครับพี่น้อง นี่ จุดหมายคือหมองนี่ นะครับ ติดป้ายคัดเอาท์นะครับเขาเอิ้นว่าป้ายคัดเอาท์ไงพี่น้องครับ ป้ายขนาดคูณ3 คูณ 4ป่ะต้อม คือต้อม3 คูณ 4บ่
เอาไปเอาไปแมน2 2 4
2 คูณ 4ป้ายขนาด2 คูณ 4นะครับ พี่น้องก็คือจะติดบริเวณเนี้ย นี่นะครับ ระหว่างต้นตาลสองต้นมันจะมีป้ายมนแค้นพร้อมเรียนมันใช่นี่28มือเอื้อนี่ต้นเนี่ย มันที่28ไอ้มนแช่นตัวนี้ เดี๋ยวไปขนอุปกรณ์พี่น้องเพื่อจะ ลงมาติดตั้งเนาะพี่น้องเนาะ ไปขนอุปกรณ์มาพี่ไปพี่น้องไป นี่นะครับ ป้ายคัดเอาท์เปิดวงของเรานะครับ
ทำสี่อันนั่นเหรอ
ฮะ
ทำสี่อันป้ายหน่อย
<laughs> เออจริงๆจริงๆอ่ะถ้าทำได้ทำนู้นก็เอาง่ายกว่านี้คุณแล้ว เอาขึ้นเทิงมาในต้อมนึกสิเอาฝังว่างไว้ดิน
โอ้เนี่ยใช่ใช่ ออกยังมองยังมอง
นี่ว่า
เออช่วงกลาง
นี่ครับพี่น้องครับ
เอาเห็นหลักสองอ่ะ
เป็น
เนี่ยเขาแก่อีกแล้ว
ป้ายนะครับพี่น้องครับป้าย ติดตั้งที่จะเล่นนะครับเปิดเมื่อเปิดวงแล้วพี่น้องเด้อนะครับ เชิญชวนพี่น้องทุกๆคนนะครับมาเปิดวงด้วยกันนะครับ วันที่ 29 ณ ที่ว่าการอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธร นะครับพี่น้องครับ วันเปิดวงหรือว่าเปิดป้ายนะครับนี่
ว่าก็เด็ดเสียมาก
เดึกเดือนเที่ยงคืนนี่แหละ <laughs> นะครับบ่าวต้อม
ไม่เอาอย่าง
ผ้ามาติดตั้งนะครับป้าย เอา
สั่นแล้วสุดด้วย
เหงาเหงาเฮาเหงา28ไอ้มนแค้น 29เฮาวะนี่ไหมคือตัวอันเถอะวะ
ว่า แล้วต่อลงนี่เหลือมาได้แล้ว
นึกว่าสิเอาเน็บขึ้นอีกได้มันพอสิเห็นกว่านี้วะ
ว่ามันยาก
อีกจะขันในหน้าวะ
มันยาก
ให้ปลายให้มันอยู่ทั้งปลายนี่แม่ตอบใหม่ว่า มันสิเห็นชัดกว่านี้เด้ให้มันลอยกว่านี้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหาของรับ
พอคันมันลอยกว่านี้ไอ้ว่าสิเห็นกว่านี้เด้
เออ ใช่ค่ะเอาเดี๋ยว
มีดอีโต้เอามาบ่ล่ะ โอ้อีตีด <laughs>
เขาบ่ตอบอยู่แล้ว เขาว่าทำไม่อยากก่อน
พี่ต้อม มาฟันสิพี่ไอ้ว่า ผ้ามาติดกับผ้ามาคำโพดบ่าวต้อมอะไร
โอ้ยมือนี่ก็ไปเบิดมือเด้
เหงาเบิดมือนะครับเพิ่นกับฮัตมาให้กันหมู่ผมกับพากันเรียนอยู่ทางบ้านพี่กันก็ได้เหงา
ข้างบนเลย
บ่เมื่อยบ่คือเรียนยังเอา
ไว้เรียนตอนเรียนเขาวัดออกวัดอยู่หัน <laughs> เข้าสีฟังรักพี่น้อง
เอาไปไปหน้าไป ไปไม่อย่างนี้ไป
เอาตัวยาวเลยเนาะ
ตอนนี้เขาอยู่นานะครับพี่น้องครับอยู่นา ที่ว่าการอำเภอกุดชุม ครับเพื่อ มาติดตั้งป้ายนะ มาติดตั้งป้ายนะครับพี่น้องนี่ สวยงามนะครับ บ่าวต้อมหน่อยกำลังเหลา ไม่แหลมมันบ่ต้อม เหลาไม่ให้แหลมนะพี่น้องเนาะ
ตะปูไล่ได้อยู่ ไม่เยอะ
เห็นบ่นี่ดิเห็นบ่นี่
ไม่ไหน โอ้โหไม่
ฮะ
โอ้โหไม่
เอาคือว่าไม่รูปต้อมหน่อยว่าศิลปินพันล้านเท่าไหม คือว่ามีนี่แนวใดนี่ อีหยังว่าบ่ขึ้นรูปต้อมหน่อยโอ้บ่ได้ได้บ่ได้นี่ <laughs> ศิลปินหายไปผู้หนึงพี่น้อง
ตอนนี้ยัง
ฮะ
ตอนนี้กินมันอยู่
เซ
ตอนนี้กินมันอยู่วะ
อยู่แบบแง่ๆกันมันบ่ แบบกีมมันบ่ อยู่แบบกีมเนาะ
ฝ่ายหนึ่งใส่ฟังคุณ
ฮะ
ฝ่ายหนึ่งใส่ฟังคุณ
อ๋อ
ร่วมกัน
เอาหมอนี่สิมาเมื่อใดนี่ฮะ
หมอที่ไหนอยู่เนี่ย
ว่าแม่นอันนั้นยังก็มันซื้อหยังก็ข่อยลืมซื้อมันน้องมันน่ะ
น้อง ตอนสินไซ
บ่าวสอนสินไส้สิมาเมื่อใดนี่ ตัดเครื่องบ่ เออ
เนี่ยก่อนเลย แรงเครื่อง แรงเครื่อง
วัดเครื่องหนึ่งวัด
เครื่องนึงไป 3 4 4 เมตรมา
ได้แหละเป็นงวด
1 2 4 เมตรแล้วนี่
นั่นละอันละถูกต้องแล้ว
เอาเรื่องงวด
วิศวการเรายัง มาจับผิดที่ละรู้กันพี่ จับเรื่องกันนี่ไหม
เลื่อยหัวเข่าตัว จับฟังนี่ให้เอา เออนิ่ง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 โอ้ยเดี๋ยว โอเค
แต่ค่อยๆไปได้อย่างบ้าน
เดี๋ยว
ครับ
น่าจะเป็นภารกิจ รอบค่ำนะครับพี่น้องส่งท้ายคลิปมือนี้นะครับ
โอ้ยคันเสียมาบ่ต้องเสียอย่างไรมันไม่เสียเลย
ค่ำเลยบ่ เอาสีเล่นบ่ ค่ำช่วยเลย
มันจะตก ติดต่อไปตามเขา
คือสอบเนี่ย
ต่ออยู่ในบ้านมันก็สูง
บันออกตัว
หั่นลงนี้ หั่นลง ภารกิจค่ำคืนนี้นะครับพี่น้องแก้ว สวยแบบนี้สวย
ต่อเครื่องละจะไปต่อเลย
สวย วันนี้บ่าวต้อมน้อยนะครับพาเฮ็ดงานดึกหอดดึกเดือนหมดแล้วพี่น้อง นะครับวันนี้จะติดป้ายนี้ป้ายใหญ่นะครับแล้วก็อีกป้ายนึงจะอยู่ฝั่งโน้น เนาะพี่น้องเดี๋ยวเขาติดป้ายฝั่งนี้ให้แล้วก่อนเขาก็ค่อยย้ายไปอยู่ฝั่งนั้น เนาะอย่าลืมนะครับพี่น้องครับวันที่นี่ครับ29นะครับ29กันยานี้ หน้าที่ว่าการกุดชุมอย่าลืมมาให้กำลังแรงใจกันได้หลายนะครับพี่น้องสำหรับวันที่เปิดป้ายหรือว่าเปิดวงเปิดฤดูกาลนะครับของแสงทองฟินแลนด์ของเรานะครับ
เนี่ย ไป
เห็นหุ่งไหมเห็นหุ่งไหม โอเค อย่าฟาดตีนตัวเองนะ <laughs> ไหนลองดู มันบิดกลับหลังเลยต้อม มันเอ็นนะ อยู่ไม่ข้างหน้านิดนึงเลยบ่ มัน
บ่ไปมันไงไหม
เข้าใจอยู่แต่ว่าหมายถึงว่าเขาดันทั้งหน้ามันอีกนิดนึงเลยบ่นะ ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็มีอย่างไรครับพี่น้องครับขอบคุณ FC หลายๆครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับว่าจะเป็นเพจหนุ่มแสงทองฟินแลนด์ YouTube หนุ่มแสงทองฟินแลนด์นะครับ น้องพี่น้องเนาะอัพย่ามไหนพี่น้องก็ให้การกดแชร์กดไลค์ตลอดโดยที่เสมอมานะครับสำหรับคลิปนี้ส่งท้ายย่ำนอสีนอนแล้วครับพี่น้องเด็กดื่นแล้วเนาะพี่น้องมาที่นี่แล้วป้ายกระชีกลับนะครับก็กลับไปซ้อมต่อที่บ้านพักกันนะครับเพราะที่บ้านยังตอนนี้ยังพากันซ้อมอยู่ยังไม่ได้เสร็จอะไรเลยเนาะพี่น้องเราได้พอกันอยู่ที่บ้านพักต่อนะครับพี่น้องสำหรับมือนี้คลิปนี้ส่งล่ากันไปก่อนนะครับพอกันไหมมืออื่นนะครับพี่น้องสวัสดีครับ